ละมุนใจจริงๆจ้า เมื่อวันที่ 7 ตุลาคม 2564 นุ๊กปายมีคิวถ่าย MV เพลงพลังวิเศษ เป็นเพลงที่ทำขึ้นเพื่อขอบคุณแฟนคลับที่มอบความรัก มอบพลัง และความอบอุ่นมาให้ โดยเนื้อหาเพลงและภาพบางส่วนใน MV ที่ทั้งนุ๊กและปายถ่ายทอดออกมา ดูน่ารัก อบอุ่นใจจริงๆ โดยนุ๊กได้โพสต์รูปคู่พร้อมแคปชั่นว่า ขอบอกรักผ่านเสียงเพลงแทนใจนะครับ พลังวิเศษ ส่วนปายก็ได้โพสต์รูปคู่พร้อมแคปชั่น โอ้ที่รักพลังวิเศษของฉันก็คือเธอนะ ถึงแม้เพลงนี้จะทำขึ้นเพื่อขอบคุณแฟนคลับ แต่การถ่ายทอดของทั้งสองคนก็ทำให้แฟนคลับได้อบอวลไปด้วยกลิ่นไอของพลังรักที่ทั้งสองมีให้กัน งานนี้บอกได้เลยว่าไม่ใช่แค่แฟนคลับจะเป็นพลังวิเศษให้นุ๊กกับปาย แต่นุ๊กกับปายก็คือพลังวิเศษของแฟนคลับเช่นกัน เพราะรอยยิ้มของนุ๊กปายคือรอยยิ้มของแฟนคลับจริงๆ ยิ้มยิ้ม